อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสวัสดีพี่น้องทั้งฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวา เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับทักทายพี่น้องทั่วทุกมุมโลก ทุกๆการรับชมทุกๆคอมเมนต์ ที่ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาบ่ว่าจะเป็นทางโพสต์หรือทางคลิปก็ตามนะครับหน่อยหรือหลายนั่นก็คือเป็นแรงผลักดันเป็นกำลังใจให้แก่ลุงกิ้งคนโก้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่ง ที่ เอ่อบ่ได้ อยู่ในสถานที่ที่มัน เอ่อสำบายปานใดพี่น้อง เมื่อย เมื่อยคัก มื้อนี้นะครับออกมาตามหาข่าป่าพี่น้อง ออกมาตามหาข่าป่า ไปกะหลายหม่องหลายที่แล้วนะครับหลายหม่องหลายที่แล้วไปพ้อมันก็บ่คือนะครับมันก็บ่แม่นนะครับ เอ่อบางหม่องเพิ่นก็เอาไอ้ข่าบ้านนะครับข่าบ้านไปปลูกตามหัวไร่ปลายนาเพิ่นก็บอกว่า เป็นข่าป่านะครับการสังเกตง่ายๆพี่น้องเวลาเฮาสิ เอ่อ เบิ่งข่าป่านะครับเบิ่งข่าป่ากับข่าบ้านความแตกต่างกันเบื้องต้นก็ เอ่อคือกันขนาดของลำต้นนะครับขนาดของลำต้นและก็เอ่อหัวของมัน เอ่อเรื่องอันที่สามนี่ก็คือกลิ่นของมันนะครับกลิ่นของข่าป่านี่สิให้ความฉุนนะครับดับคาวดีนักแลเพิ่นว่านะครับ เอ่อทางลุงกิ้งก็หลักๆเลยก็ สิปลูกไว้นี่ก็หลายชนิดอยู่พี่น้องเออสิปลูกไว้ก็ถึงข่าป่าข่าบ้านนะครับเอ่อสิบ่ได้แยกย่อยออกไปว่ามีเอ่อข่าไอ้มือลิงข่าหัวลิงข่าแดง เออลุงกิ้งสิบ่ได้แยกย่อยไปนะครับสิสิ เอ่อแยกออกแค่ว่าเป็นข่าป่าและก็ข่าบ้านเบื้องต้นนะครับคือว่าอันนี้เพื่อพี่น้องผู้ใดนะครับ เห็นขีดนี้แล้วอยากสิได้นะครับอยากสิเอาไว้ไปเฮ็ดนอเฮ็ดแนวเออก็พร้อมจัดส่งให้ทั่วประเทศพี่น้องเออสะดวกจังใดก็ได้นะครับ เออสะดวก เอ่อสิ อยากได้เก็บเงินปลายทางก็ได้สิสะดวกสิคุยนำลุงกิ้งเอ่อถามหาข้อมูลถามหาวิธีการปลูกข่าป่านี่ก็ปลูกง่ายพี่น้องปลูกง่ายเพราะว่าลำต้นมันมันบ่สูงนะครับลำต้นมันบ่สูงลำต้นเตี้ยเราสามารถปลูกแล้วก็ยับย้ายไปหม่องใดก็ได้นะครับลุงกิ้งก็ปลูกใส่อ่าเข่งใส่ใส่เข่งเก็บขี้ยางเฮานี่ล่ะพี่น้องเออเว้าหลายยายห่างเนาะจักหน่อยเอ่อพี่น้องลางคนเพิ่นก็สิรำคาญหมุนมัดก่อนอื่นนะครับก่อนอื่น เอ่อ มานี่ก็อุปกรณ์พี่น้อง มีมะกล้วยสุกยังว่า เออข่อยก็ติดบักกล้วยสุกมาน่ะน้ำกินนี่ขาดบ่ได้เด้เพราะว่ามื้อนี้ได้ได้ออเดอร์นะครับได้ออเดอร์เบื้องต้นนะครับเอ่อพี่น้องสั่งเข้ามาทาง อ่า อ่าเพจนะครับหรือทางแชทแชทส่วนโตของลุงกิ้งนะครับเกือบยี่สิบโลพี่น้องก็ขอบพระคุณหลายๆตอนนี้ก็ได้เกือบ แดดกระส่องตาพี่น้องเอ้ย เอาบาดที่นี่ เอ่อ ได้ลงมือพี่น้องกะสิได้เพราะว่ามื้อนี้มามาผู้เดียวมาผู้เดียวกะค่อนข้างสิลำบากแน่จักหน่อยเนาะ กะลุงเกี้ยงสิเปรียบเทียบให้เบิ่งแนวนี้นะครับ อันนี้นะครับพี่น้องหัวก็จะเป็นแบบนี้บางหม่องเพิ่นก็สิเอิ้นหรือว่าเป็นข่ามือลิงบ่เพิ่นก็สิว่านะครับแต่ว่าสำหรับอ่าโซนบ้านลุงกิ้งเองสิสิเอิ้นเป็นข่าป่าเลยนะครับบ่ได้ไปแยกย่อยเป็นเป็นมือลิงมือมือเก้งมือกวางมืออันใดนะครับสิเป็นประมาณนี้พี่น้อง หัวก็สิน้อยๆจังซี่ครับ หัวหัวจะเป็นน้อยๆนะนี่นะครับหัวหัวเล็กๆแบบนี้นะครับแต่ให้ความฉุนหอมเผ็ดนะครับเผ็ดร้อน เออนี่ครับอันนี้ นออ่อนนี่ก็กินได้คือกันนะครับสามารถกินได้คือกันพี่น้อง ตัวนี้กินได้คือกันเปรียบเทียบกับข่าบ้านบาดทีนี้ ลุงกิ้งกับพกไปน้ำเด้ พกไปน้ำนะครับ ขนาดนี่อันนี้บ่งามเด้นี่นี่ใบใบของข่าบ้าน อันนี้ใบของข่าบ้านนะครับอันนี้ เอ่อจะเป็นเอ่อต้นของ เอ่อข่าป่านะครับ นี่นะครับมีต้นขนาด เอ่อสูงสุดนะครับอยู่ที่บ่เกินเมตรหนึ่งคือว่างามสุดแต่ว่าส่วนใหญ่นะครับที่เฮาขุดแล้วก็เอาเมื่อขยายพันธุ์เหตุพันธุ์หรือว่าได้ส่งให้พี่น้องก็จะอยู่ราวๆประมาณ หกถึงเจ็ดสิบ เซนพี่น้องขนาดของเอ่อต้นสูงสุดนะครับนี่นะครับแต่ว่าเวลาเฮาจัดส่งเฮาบ่ได้เอาแบบนี้ไปเฮาก็สิตัดให้เหลือสั้นเพื่อว่าเอาไปแล้วให้มันได้แตกแตกยอดใหม่นะครับอันนี้คือ เอ่อลักษณะเอ่อของข่าป่านะครับ ขนาดขุดมาตัวนี้ โอ้ยหอมหอมพี่น้อง แต่ว่าพอเป็นข่าบ้านมาทีนี้เบิ่งหัวมันพี่น้อง เออหัวข่าบ้านอันนี้บ่งามเด้พี่น้องอันนี้อันนี้บ่งามลุงกิ้งติดมาแต่บ้านเพื่อมาเปรียบเทียบให้พี่ให้น้องเบิ่ง นี่นะครับลักษณะกะกะสีสีเห็นเห็นได้ชัดนะครับระหว่างนอกับนอนะครับเอ่ออยู่ตัวนี้เอ่อเป็นข่าป่านะครับตัวแหลมๆนี่เป็นข่าป่าพี่น้องตัวตู้ๆสั้นๆนี่เป็นข่าบ้าน อืม เอาสาระเอาความรู้มาฝากพี่ฝากน้องจักหน่อยนะครับถามว่ามันต่างกันนั่นแหละต่างกันอยู่ที่คนมักพี่น้องอืมต่างกันที่ความฉุนตัวข่าป่านี่ใส่ประเภทลาบปลาเนาะลาบปลากายลาบปลาตองลาบกุ้งเอ่อตัวนี้ซับใส่นี่ดับกลิ่นคาวดีนักแลนะครับเอ่อบ่ถือฮอดกลิ่นคาวนะครับแต่ว่าเอ่อถ้าเฮาใส่ตัวข่าบ้านนี่ถามว่ากินได้บ่กินได้พี่น้องก็ดับกลิ่นได้คือกันแต่ว่าความรุนแรงของกลิ่นนะครับความหอมของกลิ่นบ่สู้ข่าป่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องตัวนี้นะครับ นี่ นี่เหมาะแก่การเอ่อ ขยายพันธุ์นะครับเหมาะแก่การเก็บ เอ่อเอาไว้ใส่ในครัวเรือนพี่น้อง นี่ ก็สิเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่น้อง อ่าเวลาเฮาได้ออเดอร์แล้วนะครับบ่ว่าเฮาสิขายหยังเฮ็ดหยังคือกันนะครับ คุมื้อนี่ความเสี่ยงมันหลายพี่น้อง เฮ็ดหยังก็มีความเสี่ยงไปเบิดนะครับแต่ก่อน ลุงกิ้งก็เดินไวนะครับเดินไวย่างไวความผิดพลาดในอดีตเฮาบ่เอามาเว้านะครับเฮาเอาให้มันเป็นแรงผลักดันเฮาพี่น้องเฮาบ่เอาให้มันมาเป็นแรงที่มันสิด้อยค่าเฮา เฮาเอามาเป็นให้มันเป็นพลังบวกของเฮาพี่น้อง บ่มีไผนะครับที่สิบ่เคยผิดพลาดนะครับบ่มีไผที่สิบ่เคยล้มเหลวพี่น้อง ความล้มเหลว เราจะเอาให้มันเป็น กำแพงกั้นความคิดของเรานะครับนี่ เอิ่นว่าเอาความล้มเหลวให้มันเป็น ครูบาอาจารย์ให้มันเป็นการเรียนรู้นะครับพี่น้อง นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับพี่น้อง ก็ สำหรับค่าแรงมื้อนี้นะครับค่าแรงมื้อนี้ได้ยี่สิบกิโลนะครับจากพี่จากน้องที่เอ่อหลั่งไหลทักทายสั่งกันเข้ามานะครับ พอได้ เอ่อเป็นกำลังใจนะครับ เอ่อคนหาเงินนะครับหาเช้ากินสายนะครับบ่แม่นหาเช้ากินค่ำ เป็นใดพี่น้อง ลุงกิ้งโอ้ตัวหยังอันนี้ โอ้ โอ้พ่อฮอดไอ เป็นหยังอันนี้พี่น้อง อืม อืม ฝั่งนี้ก็มีนะครับ อ่า ต้นบ่ใหญ่ครับต้นบ่ใหญ่พี่น้องบ่พ้นฮอดป่าหญ้านะครับ นี่นะครับลักษณะของเพิ่นเพิ่นจะอยู่แนวนี้พี่น้อง จะอยู่แบบนี้ อ่ะ กะก่อนสิได้อำลาพาจากกันเอาไว้ รับชมกันต่อคลิปหน้าเนาะ ลุงกิ้งก็สิได้มาเฮ็ดให้เบิ่งว่าลุงกิ้งแพ็คแนวใดนะครับลุงกิ้งแพ็คแนวใดจัดส่งให้พี่น้องแนวใดนะครับสิได้เอาเป็นคลิปลงมาให้เบิ่งสิได้เอาเป็นภาพลงมาให้เบิ่งอยู่ดอกนะครับบางคนย่านลุงกิ้งส่งเอ่อขี้ตัวนะครับก็ลองเข้าไปเช็คเบิ่งข้อมูลเบิ่งนะครับขอบพระคุณถูกกำลังแรงใจนะครับที่คอย support และก็สนับสนุนกันด้วยดีเสมอมา